เฮ้ย เฮียเฮียมาเก็บพี่อ๊อด เฮียเฮียมาเก็บพี่อ๊อดเลย
ตอนนี้เรือ
ลงเว็บลงเว็บ
ตอนนี้เรือกู้ชีพตอนนี้เรือกู้ชีพยิงพายยิงเข้าฝั่งนะครับ ยิงพายยิงเข้าฝั่งครับตอนนี้กำลังขอให้เรือชาวบ้านมาช่วยพี่อ๊อดเข้าฝั่งเนี่ย
ไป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  ไปไป ไป ท้องก็มาเฮ้ยต้องจ่ายสองคนไปอ่ะ
พายไปวิ่งพายไปหลังอ่ะนั่นนะ
เจ้าได้เข้ากันมาท้องเหลือรู้ว่า ไม่หลังมีเลย ขึ้นมา เอาใจดิ วันนี้ได้ไปลงแกหัวตาด้วย ลงมาไหม ไปเลยไปเลย เต้ไปเออเต้ไป
ตอนนี้เปลี่ยนฝีพายคนใหม่นะครับ นี่ครับคนนี้ต้องคนนี้ ฝีพายคนนี้สั่งตรงมาจากสุพรรณนะครับ ได้ข่าวว่าเด็กๆพายอยู่ในบึงจวากบ่อยครับ เอาละ
ออกกันแล้ววะ ไอ้ยาเรงว่า ยาเรงว่าเขาฟังไม่ได้เลยเนี่ยว่า เขาฟังไม่ได้เนี่ย เขาฟังไม่ได้นะ
ไปไปไปพาแฟนนั่งตอนจีบใหม่ๆครับไปพาเด็กลงเล่นน้ำบ่อยๆครับตรงนี้ครับฝีมือครับ เฮ้ยตอนแรกดูดีอะย่าตอนนี้รู้สึกมันไม่ค่อยดีแล้วอะ <laughs> ตอนลงใหม่ๆดูดีอ่ะ เออตอนแรกๆพุ่งหัวพุ่งหัว อะไรอ่ะสองช่วงบอกเหนื่อยแล้ว ได้สองทีบอกเหนื่อยแล้วเดี๋ยว
ยาลงเล่นน้ำไม่ทัน
เอาแล้วครับ ได้พายประจำตัวแล้วครับตอนนี้ครับ ความเร็วประมาณหนึ่งเมตรต่อชั่วโมง โอ้ยไปดีเว้ยไปดีเว้ย เออไปดีเว้ย เจอแล้วครับเจอแล้วครับ เจอแล้วครับเจอแล้วครับ ไปดีเว้ยเออ เจอแล้วครับ